เปิดตัวหนุ่มปริศนาวิว วรรณรทหลังเลิกไม่นาน เปิดตัวออกสื่อเห็นข้างหลังยังหล่อ ซบไหล่เปิดตัวพระเอกคนล่าสุดไปเลยจ้างานนี้สำหรับนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องวิว วรรณรทกับพระเอกมาแรงแจมรัชตะในตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะมีละครที่เล่นด้วยกันอย่างเรื่องเหมันตะวันรอนเป็นผลงานสร้างสรรค์ของค่ายพอดีคำและในตอนนี้เริ่มดำเนินการถ่ายทำกันแล้วล่าสุดวิวได้ออกมาโพสต์คลิปสั้นๆคู่แจมซบไหล่เบาๆทำแฟนคลับเขินไปตามๆกันพร้อมทั้งเข้ามาแซวด้วยว่ากรี๊ดสิกรี๊ดรออะไรล่ะนางเอกแสนสวยมากๆดีใจที่สุดที่ได้เล่นกับเบอร์หนึ่งของช่องเลยค่ะแค่เสียงก็จำได้แล้วไม่มีใครรู้เลยคนเดียวแต่รู้ยกด้อม